อ่าสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับอ่าคลิปนี้นะครับอยู่กับงานซ่อมเจ้า Apple Green นะครับ ก็เป็น Hybrid Off Grid ขนาดมินินะครับ เล็กกระทัดรัดน่ารักน่ารักนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่มี ชาร์จเจอร์อ่า ดี ซี นะครับ แต่ชาร์จผ่าน เอ ซี Input ได้นะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ สลับ เอ ซี อัตโนมัตินะครับ เราสามารถป้อน เอ ซี Input ได้ ถ้าแบตอ่อนแบตต่ำนะครับ สามารถสลับอ่ามันจะสลับอัตโนมัตินะครับ เอา เอ ซี Input ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ มาจ่ายโหลดอัตโนมัติ แล้วก็ตั้งชาร์จ เอ ซี ได้ด้วยนะครับอ่าทีนี้นะครับอ่าเครื่องพวกนี้นะครับขึ้นชื่อว่าไฮบริดนะครับ มันก็จะสามารถเลือกโหมดการทำงานได้นะครับ เราจะอ่ะหน้าจอหายนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับ เราจะสามารถเลือกโหมดได้นะครับ ว่าจะให้แบตทำงานก่อน หรือว่า เอ ซี Input ทำงานก่อนนะครับอ่าถ้าตั้งเป็น เอ ซี Input ทำงานก่อน มันก็จะลักษณะเดียวกันกับ ยู พี เอส นะครับอ่าลักษณะเดียวกันกับ ยู พี เอส ก็คือว่าอ่าไฟถ้าในกรณีที่ไฟบ้านมาปกติก็ใช้ไฟบ้านไปนะครับ แต่ถ้าไฟบ้านดับนะครับ มันก็จะดึงแบตมาใช้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเป็นโหมดที่สองนะครับ ก็คือใช้ฝั่งแบตเป็นหลักนะครับ ใช้ฝั่งแบตที่อ่าเป็นหลักนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นอ่าอ่าโหมด ศูนย์หนึ่ง หรืออ่ะมันจะเป็นโหมด ศูนย์สอง หรือ ศูนย์สาม ไม่แน่ใจแต่มันทำได้นะครับ ก็คือว่าอ่าโหมดแบตเนี่ยนะครับ มันก็จะดึงพลังงานจากแบตมาใช้ก่อนนะครับ เหมือนอ่าอินเวอร์เตอร์ในระบบโซลาร์เซลล์ทั่วไปนั่นแหละ ดึงแบตมาใช้ก่อนเมื่อแบตต่ำแบตหมดตามเกณฑ์ที่เราตั้งไว้นะครับ เอ ซี จะสลับมาทำงานแทนทันทีนะครับ แล้วยังมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ ศูนย์สอง หรือ ศูนย์สาม นะครับ มันจะมี สาม โหมดนะครับ โหมดแรกก็คือ เอ ซี เป็นหลัก โหมดที่สอง ก็คือแบตเตอรี่เป็นหลัก โหมดที่สาม ก็คือ Eco Mode นะครับ Eco Mode ก็คือนะครับอ่ามันจะเป็นการประหยัดแบตนะครับ ถ้าไม่เจอโหลดนะครับ โหลดประมาณสักร้อยวัตต์เนี่ย ถ้าไม่มีโหลดเลยนะครับ เครื่องมันจะเข้าสู่โหมด standby นะครับ ไฟจะออกมาแป๊บๆ แล้วก็ถ้าไม่เจอโหลดมันก็จะ shutdown ตัวเองลงไปนะครับ จากนั้นก็สักไม่กี่วินะครับ มันก็จะ boost ตัวเองขึ้นมาใหม่ถ้ายังไม่เจอโหลด มันก็ดับตัวเองลงไปใหม่นะครับ หน้าจอไม่ดับนะ แต่ไฟ output นะครับ จะมีผลกับไฟ output นะครับ ไฟ output ออกมา ถ้ามันไม่เจอโหลด มันก็จะตัด output ออกเป็นการ save แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ กระแสจะกินน้อยมากนะครับ แต่ถ้ามัน boost output อ่า boost output ออกมาเมื่อไหร่ แล้วเจอโหลดตั้งแต่ร้อยวัตต์ขึ้นไปหรือ หกสิบ วัตต์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หกสิบ วัตต์ ร้อย วัตต์ ถ้ามันเจอโหลด เครื่องจะ detect ทันทีว่าอ่ามีการใช้งานนะ มีการใช้โหลด โหลดอ่า output ตรงนี้มันก็จะจ่ายออกมาต่อเนื่องนะครับ นี่คือ Eco Mode นะครับ ก็จะมีประมาณ สาม โหมดนะครับสำหรับรุ่นตระกูลพวกนี้นะครับ เครื่องรุ่นพวกนี้นะครับไหนๆก็ได้พูดแล้วนะครับ เครื่องรุ่นพวกนี้นะครับจะเหมาะมากสำหรับสายที่เป็นบ้านบ้านสวนนอนนาอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ไม่ต้องการกำลังวัตต์อะไรมากมาย แต่ต้องการความความเสถียรของ Inverter นะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นไฮบริดระบบหม้อแปลงนะครับ เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ถ้าใช้งานเปิดไปยาวๆแบบนี้เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะไว้ใจ ได้กว่าระบบ switching นะครับ ก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้าใครมีความคิดเห็นอื่นยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ แต่สำหรับมุมมองของผมเองนะครับ ผมมองว่าระบบที่เป็นหม้อแปลงนะครับ ถ้าเปิดเลี้ยงยาวๆแบบนี้นะครับน่าจะเสถียรกว่า เนื่องจากว่ามันทำงานด้วย ระบบ low volt ระบบไฟต่ำอย่างกรณีตัวนี้นะครับ เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ที่เข้าจาก Input ตรงนี้มันก็จะเข้าสู่บอร์ด ชุด control ชุดขับหม้อแปลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับชุด control ชุด drive หม้อแปลงมันก็จะ แปลงไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ที่เข้านะครับ จาก ดี ซี เนี่ยนะครับก็ออกจากบอร์ดก็จะเปรียบเสมือนเป็น เอ ซี แล้วก็จะเข้าหม้อแปลง หม้อแปลงก็ย้อนมาเข้าบอร์ดอีกทีนึง เป็นการแค่เช็คแรงดันแค่นั้นเอง เป็น feedback นะครับ เช็คแรงดันนะครับ จากนั้นก็ส่ง output ออกมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานมันจะไม่ซับซ้อนเท่าระบบ switching นะครับ ระบบ switching แตกต่างกันพอสมควรนะครับ ระบบ switching ยกตัวอย่างถ้าเครื่องนี้เป็น switching ดี ซี input ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ จะต้องเข้าสู่ภาค converter ก่อน converter จะ boost จาก ยี่สิบสี่ เป็น สามร้อยแปดสิบ หรือประมาณ สี่ร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับ จากนั้น สี่ร้อย โวลต์ ดี ซี จะเข้าสู่ภาค Inverter ต่อนะครับ เข้าสู่ภาค Inverter เพื่อจะแปลงออกมาเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการทำงานมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ มันจะมีผลตรงนี้แหละนะครับ ตรง ดี ซี to ดี ซี นะครับ ก็คือมันจะ boost จาก ยี่สิบสี่ โวลต์เป็น สี่ร้อย โวลต์ ไอ้ตรง สี่ร้อย โวลต์นี่แหละมีประเด็นเนื่องจากว่ามันเป็นไฟสูงนะครับ แล้วไฟสูงมันไม่ชอบความชื้นนะครับ ไฟสูงไม่พอแถมยังมีความถี่สูงภายในวงจรด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นระบบ switching นะครับ มันค่อนข้างที่จะแพ้ฝุ่น แพ้ความชื้นนะครับ พวกนี้ถ้าโดนน้ำพังไหมพังเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าความชื้นเท่ากันนะครับ switching จะไปก่อนนะครับ ระบบ switching มันทำงานด้วยความถี่สูง และก็ไฟสูง ความชื้นนิดเดียวนะครับ ไฟลายวงจรใกล้กันแบบนี้เจอความชื้นกระโดดหาการช็อตเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ low volt ต่อให้ใกล้กันขนาดไหน ความชื้นเยอะขนาดไหนเนื่องจากโวลต์แรงค่าแรงดันมันต่ำ ศักแรงดันมันต่ำ มันก็เลยยังไม่กระโดดหากันนะครับ นี่ก็เป็น หลักการง่ายๆที่พอจะเข้าใจได้ในภาษาชาวบ้านทั่วไปนะครับ นะเพราะฉะนั้นมุมมองผมคิดว่าระบบหม้อแปลงดีกว่านะครับแต่ปัจจัยสำคัญมันอยู่ที่ว่าราคานะครับถ้า Inverter กำลังวัตต์เท่ากันรุ่นหม้อแปลงมักจะแพงกว่าเสมอนะครับแต่ก็แลกมาด้วยคุณภาพหลายๆอย่างนะครับอย่างที่รู้กันดีนะครับก็ทนแรงกระชงกระชากอะไรได้ดีกว่าระบบ switching แต่นะครับข้อด้อยอยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่ขนาดแล้วก็ราคานะครับพวกนี้จะใหญ่กว่าทั้งหมดเลยนะครับน้ำหนักก็เยอะกว่านะครับขนาดก็ใหญ่กว่าราคาก็แพงกว่าระบบ switching นะครับ นะแต่ก็ ใช้งานได้ น่าจะดีกว่านะครับสำหรับมุมมองผมนะครับ ถ้าใครนะครับ จะติดตั้งนะครับอย่างเช่นบ้านสวนเนี่ยต้องรันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าเลือกได้ก็แนะนำเป็นระบบหม้อแปลงดีกว่านะครับถ้าเป็นระบบ switching พวกนั้นค่อนข้างที่จะแนะนำไปด้านงานเฉพาะทางอาจจะติดตั้งในรถนะครับที่พื้นที่ไม่ได้เยอะอะไรติดตั้งในรถใช้เป็นการชั่วครั้งชั่วคราวเปิดตอนใช้งานเราก็แค่เปิดเครื่องนะครับใช้งานเสร็จเราปิดเครื่องอันนั้นก็จะเหมาะกับระบบ switching มากกว่านะครับในมุมมองของผมเองนะครับ แต่ถ้าต้องเป็นในลักษณะของการใช้งานตามบ้านนะครับมันต้องรันบางทีรัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนอย่างระบบบ้านช่างเองนะครับ Inverter หม้อแปลงตั้งแต่เปิดมายันป่านนี้ก็ยังไม่ปิดนะครับรัน กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้น ระบบนะครับ switching กับหม้อแปลงเนี่ยหม้อแปลงก็น่าจะค่อนข้างน่าไว้ใจได้มากกว่านะครับนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า switching มันทำงานแบบนี้ไม่ได้นะมันก็ทำงานได้เหมือนกัน switching run อ่ายี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ run ได้เหมือนกันนะครับเปิด สามร้อยหกสิบ วันต่อปีก็ยังได้นะครับแต่นะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับมันทำได้เหมือนกันแต่อันไหนทำได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะครับ อ่าไม่เชื่อก็ลองสังเกตระบบ ประจำการใหญ่ๆนะครับส่วนมากจะเป็นหม้อแปลงนะครับระดับ สิบ เค ยี่สิบ เค ขึ้นไปส่วนมากอาจจะเป็นหม้อแปลงนะครับระบบ switching ก็มีนะครับแต่ราคาสูงมากนะครับถ้าระบบ switching ที่ไว้ใจได้นะครับ hybrid switching ที่เขากล้าการันตีเนี่ยราคามีหลักแสนกันทั้งนั้นนะครับแต่ตระกูลไฮบริดทั่วไปนะครับ hybrid switching ทั่วไปอย่างตัวฟ้าขาวหรือว่า SOROTEC อะไรพวกนี้พวกนี้ก็เป็นระบบ switching เหมือนกันนะครับแต่ราคาหลักหมื่นนะพวกนี้ก็เขาก็ออกแบบมาในระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับก็สามารถรันทั้งวันได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกรดราคาเดียวกันอย่างที่บอกเหมือนเดิมแหละนะครับอย่าง ถ้าเกรดราคาเดียวกันอยู่ใน segment เดียวกันนะครับหม้อแปลงค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือกว่านะครับย้ำอีกทีนี่เป็นความ คิดเห็นส่วนตัวมุมมองส่วนตัวนะครับ นะ โอเค ก็ถ้าใครนะครับกำลังมองหา Inverter อยู่นะครับ ก็ต้องอตีโจทย์ให้แตกนะครับ มองดีๆว่าโจทย์เราใช้งานแบบไหน ต้องเปิดต้อง run เครื่องตลอดไหม หรือว่าแค่เปิดใช้งานแป๊บๆ เดี๋ยวก็ปิดนะครับ ถ้าเปิดใช้งานแป๊บๆ เดี๋ยวก็ปิด ก็แนะนำเป็นพวก Switching ที บี อี SUOER ก็ได้ สอง ยี่ห้อนี้ผมไม่ได้ขาย แต่ผมจะแนะนำ สอง ยี่ห้อนี้ ที บี อี กับ SUOER นะครับ ที่เป็น Pure Sine Wave นะครับ ส่วนถ้า run เครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เลือกเอาตามใจเลยไฮบริดหม้อแปลงนะครับ ที่ผมแนะนำก็ Apple Green นะครับ แอล วี Top Sun อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ที่จริงไส้ในคล้ายๆกัน ก็เลือกเอาตามใจชอบ ถ้าต้องการแบรนด์มีแบรนด์หน่อย มี warranty ดีๆ มีบริษัทในไทยก็มี สองสาม ยี่ห้อ Apple Green Max Sky แอล วี Top Sun อะไรพวกนี้นะครับก็ลองดูนะครับ ย้ำอีกทีผมไม่ได้ขายเครื่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับเจ้าของเครื่องทั้งนั้น ผมเป็นเพียงช่างคนหนึ่งเท่านั้นที่มาแนะนำให้กันฟังนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ